สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านครับผม มาครับ คำนี้มีโปรโมชั่นมาแบ่งปันนะครับผม จัดกันสัก4องค์นะครับผม มา โปรเดียว 2,500 ทุกองค์นะครับ ใครไว้ใครได้นะ ราคานี้ไม่มีบ่อยครับ <coughs> จุดเมื่อคืนที่ลงไปก็หมดแล้วนะครับ มา องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> ฟอร์มสวยนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ องค์นี้ผมตีเข้าเป็นบางขุนพรหมแล้วกันเนาะพระจะเรียวๆนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ จริงๆตีวัดระฆังก็ได้นะแต่พระก็เรียวๆเนื้อดี พิมพ์สวยนะครับ พระองค์นี้มีเสน่ห์นะครับแต่ว่าพระเขาไม่ล่ำแค่นั้นเอง นะครับพระคมดี เนื้อขาวๆนะครับแกร่งๆแต่ว่าเราส่องไปเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามีความหนึบนุ่มนะครับในตัว นะครับ นี่ พิมพ์สวยนะครับ องค์นี้เคยเปิดไว้ 4-5-6 พันนะครับ วันนี้ คืนกำไรให้ FC นะครับผม เอาแบบไม่ต้องต่อกันเลยเนาะนะครับ 2,500 นะครับราคาเดียวจบ ขายไว้ใครได้นะครับสวยด้วยอย่างนี้นะ <coughs> นี่ ข้าง ด้านหลังครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ FC ตรงนี้ <coughs> นี่ฮะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ฟอร์มนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะฮะพิมพ์เป๊ะนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ 2,500 ครับผมจัดไปครับ มา <coughs> ปกครุฑ บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้ก็สวย ส่องให้ชม นี่ฮะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับมีคราบกรุบางๆนะครับ นี่ ให้ไวครับราคานี้แบ่งปันนะครับ ซื้อได้ซื้อนะครับ FC อกครุฑครับอกครุฑใหญ่นะครับผม นะชมด้านข้าง ด้านข้างครับ นี่เห็นคราบปูไหมครับ นี่ อันนี้ผมลองล้างแล้วนะองค์นี้ล้างไม่ออกนะครับ คราบแน่นดีนะครับนี่ หลัง เป็นไง ช่วงนี้ของใหม่ยังไม่ค่อยเข้ามานะผมไม่ค่อย หาของไม่ค่อยได้นะครับ FC ก็วนของเก่ามาโปรโมชั่นใน FC แล้วกันเนาะ น่า ชุดนี้นี่ ผมเคยเปิดอยู่ราคา 4,000 อัพนะครับ แต่ละองค์นะ อ่ะ 2,500 ครับอกครุฑบางขุนพรหมนะครับผม ใครซื้อได้ทักมานะครับ 2,500 นะครับราคานี้เลยครับผม สวยนะไม่ขี้เหร่นะครับ เอาไวๆจัดไปเบาๆ 2,500 บาทครับ FC อย่ามัวแต่มองนะ ฐานแซมตรงนี้ปึ๊กปักเลยครับ นี่ ใช้ได้เลย นี่ ดูเนื้อนะตุบตับเลยครับ ฟอร์มสวย เนื้อดี ผ้าช้ำๆหน่อยนะครับแต่ดูมีเสน่ห์ นี่ครับ ดูให้ชอบนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ 2,500 ทุกองค์นะครับ FC ฐานแซมระฆังนะครับดูหลังสวยนะ นี่ครับเห็นไหมเนื้อไม่ธรรมดานะ พระแบบนี้ถ้าอยู่ในมือคนหวงหวงก็ หลักหมื่นหลักแสนได้นะครับอยู่ที่มือ จัดโปรให้แล้วนะครับ 2,500 ครับ เอาให้ไวนะครับผม มา องค์นี้ก็เคยมีคนต่ออยู่ 2,000 2,500 นะวันนี้ก็จัดไปเลย 2,500 นะครับ นี่ทรงเจดีย์ ทรงเจดีย์ ตรงหน้าท่านนี่เป็นเม็ดแดงนะเม็ดเป็นมวลสารของพระซุ้มกอเป็นพระกำแพงเพชร นะครับเห็นไหมฮะ แดงน้ำตาลออกน้ำตาลเก่าๆนะครับ ไม่ได้แดงแป๊ดนะครับ เหมือนอิฐเก่าๆนะครับ นี่ นะฮะ พระน่ารักนะครับองค์นี้ มีเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดดำครบครับ สมบูรณ์ด้วยตรงนี้นะ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ พระแบบนี้ 2,500 บางทีผมเดินไปเจอยังซื้อไม่ได้นะ จังหวะที่เขาหวงก็ซื้อไม่ได้มวลสารเป็นก้อนเห็นไหม นี่ EP นี้เด็ดทุกองค์นะครับบอกได้เลย นี่ดูเนื้อนะ โอ้ ผมว่าถูกนะ 2,500 นะ ผมเจอผมก็ซื้อนะพระแบบนี้ นะครับ นี่ จัดไปครับทรงเจดีย์วรคัง 2,500 บาทครับ FC นะครับ EP นี้ก็ 4 องค์นะครับ 2,500 ทุกองค์นะครับ ราคานี้ใครคิดว่าซื้อได้ทักมานะครับผม คิดว่าแพงก็ผ่านนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเอาสบายๆนะครับ แบ่งปันกันนะครับ โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ FC กันครับผม 2,500 บาททุกองค์นะครับผม ทักมานะครับโอเคนะครับผม